ครับวันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องครับจริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ครับจุดประสงค์นะครับอธิบายความรู้เกี่ยวกับจริยธรรมการใช้คอมพิวเตอร์สองยกตัวอย่างการ มีจริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์ สามตระหนักถึงความสำคัญของจริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์
เข้าหน้าอื่นหน่อยเปิดเสียง
จริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์ครับก็จะ จริยธรรมนะครับในการใช้คอมพิวเตอร์หมายถึงหลักศีลธรรมจริยจรรยา ที่กำหนดขึ้นเพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือควบคุมการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ และสารสนเทศ ในทางปฏิบัติแล้วการระบุว่าการกระทำสิ่งใด ผิดจริยธรรมนั้นอาจกล่าว ได้ไม่ชัดเจนมากนักทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับ วัฒนธรรมของสังคมในแต่ละประเทศด้วยนะครับ ในการ ใช้งานคอมพิวเตอร์ร่วมกันในสังคม ในแต่ละประเทศจึง ได้มีการกำหนดระเบียบ กฎเกณฑ์ รวมถึงกฎหมายที่ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อให้เกิด จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีการกระทำที่ย่อมที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับ เป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมเช่นการใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายผู้อื่นให้เกิดความเสียหายหรือก่อให้เกิดความรำคาญการใช้คอมพิวเตอร์ในการขโมยข้อมูลการเข้าถึงข้อมูลหรือคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตการละเมิด ลิขสิทธิ์ครับ โดยทั่วไปนะครับเมื่อพิจารณาถึงจริยธรรมเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
ห้องอยู่ทางนี้
และสารสนเทศแล้วจะกล่าวถึงในสี่ประเด็นที่รู้จักกันในลักษณะตัวอย่างตัวย่อว่า ปากภาคนะครับประกอบด้วยนะครับความเป็นส่วนตัว สองนะครับความถูกต้องสามความเป็นเจ้าของสี่การเข้าถึงข้อมูลนะครับหรือความเป็นส่วนตัว หรือ information privacy นะครับ สไลด์ต่อไปครับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและสารสนเทศ โดยทั่วไปหมายถึงสิทธิ จะอยู่ตามลำพัง และเป็นสิทธิ ที่เจ้าของสามารถ ที่จะควบคุมข้อมูลของตนเอง ในการเปิดเผยให้กับผู้อื่น สิทธินี้ได้ครอบครอง ครอบคลุมทั้งส่วนบุคคล กลุ่มคนและองค์กรต่างๆ ปัจจุบันประเด็นที่เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวที่เป็นข้อ น่าสังเกตดังนี้ สไลด์ต่อไปครับ ความถูกต้องครับในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อ การรวบรวมจัดเก็บและเรียกใช้ข้อมูลนั้น คุณลักษณะที่สำคัญประการหนึ่งคือความน่าเชื่อถือของข้อมูลทั้งนี้ ข้อมูลจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับความต้องการบันทึกข้อมูลด้วย ความเป็นเจ้าของนะครับสิทธิ ความเป็นเจ้าของหมายถึงกรรมสิทธิ์ในการครอบครองทรัพย์สินซึ่งอาจเป็นทรัพย์สิน ทั่วไปที่จับต้องได้เช่นรถยนต์คอมพิวเตอร์หรืออาจเป็นทรัพย์สินทางปัญญาในเล็บความคิดที่จับต้องไม่ได้เช่นบทเพลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์แต่สามารถถ่ายทอดและบันทึกลงในสื่อต่างๆได้เช่นสิ่งพิมพ์เทปซีดี รอมเป็นต้น การเข้าถึงข้อมูลนะครับ ปัจจุบัน การใช้โปรแกรมหรือระบบคอมพิวเตอร์ มักมีการกำหนด สิทธิตามระดับของผู้ใช้งานทั้งนี้เพื่อให้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเข้าถึง ไปดำเนินการต่างๆการเก็บข้อมูลของผู้ใช้ ที่ ไม่ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นการรักษาความลับข้อมูลตัวอย่างสิทธิในการใช้งานระบบเช่นการบันทึกแก้ไขปรับปรุงและลบเป็นต้น บัญญัติสิบประการของผู้ใช้คอมพิวเตอร์ เป็นจรรยาบรรณที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตยึดถือไว้เสมือนเป็นบทเสมือนเป็นแม่บทแห่งการปฏิบัติเพื่อระลึกและเตือนใจเสมอ ครับสไลด์ต่อไป หนึ่ง ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น สอง ไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น สาม ไม่สอดแนมหรือแก้ไขเปิดดูในแฟ้มของผู้อื่น สี่ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างฐาน สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ หก ไม่คัดลอกโปรแกรม ผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ เจ็ด ไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาใช้เป็นของตน เก้า ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคม อันติดตามมาจากการกระทำ สิบ ต้องใช้คอมพิวเตอร์ โดยเคารพกฎระเบียบ กติกามารยาท ครับก็ สไลด์ต่อไปครับ
กดแล้ว
นะแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับก็จะมี ไทยมุกนะครับ Thailand Massive Thailand Massive Open Online Course นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมถ้านักเรียนสนใจนะครับก็เข้าไปเรียนรู้อบรมเพื่อรับเกียรติบัตร นำเกียรติบัตรนั้นไปใส่ในพอร์ตนะครับเพื่อไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ต่อไปครับ คติเตือนใจที่ใช้ในการใช้เทคโนโลยีนะครับ รู้เท่าทันสื่อนะครับ ใช้เทคโนโลยีอย่างมีภูมิคุ้มกันครับ รู้เท่าทันเทคโนโลยีชีวีมีสุขครับ คุณธรรมจริยธรรม นำเสนอวันนี้ ครับ หลัก ลักษณะหลักของ ลักษณะของ ไตรสิกขาหรือหลักที่ใช้ในการศึกษาก็จะมี ศีล สมาธิปัญญาศีลก็คือการกระทำนะครับการกระทำ ด้วยกายวาจานะครับหรือสิ่งที่เป็นปกตินะครับก็ ถ้าปุถุชนธรรมดาก็ศีลห้านะครับสมาธิก็คือความตั้งมั่นนะครับ ปัญญาก็คือความคิดนะครับความคิดหรือ ความรอบรู้นะครับคิดในสิ่งที่รอบรู้นะครับต่อไปครับ อันนี้ก็คือเป็น ความเชื่อมโยงนะครับปัญญาก็จะมาศีล เมื่อมีศีลก็มีสมาธิสมาธิก็ไปพัฒนาปัญญานะเป็นหลักหลักไตรสิกขาก็จะทำให้บุคคลนั้นนะครับ มีหลักในการดำเนินชีวิตนะครับหรือหลักในการศึกษานะครับ ต่อไปครับ บุญย่อมปกป้องรักษาและคุ้มครองคนดีและผู้ประพฤติดีเสมอครับ ก็นะครับวันนี้ก็ มีเท่านี้นักเรียนมีอะไรสงสัยถามไหมจะทำในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับครูก็ได้นำเสนอนะครับ เรื่องจะทำในการใช้คอมพิวเตอร์วันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ